นี่เราจะมาดูวิธีการทอดกันนะคะแหมดีนะมาม้าอยู่มาทำให้ เราแกะไก่ออกมาจากพลอยเพชรละ น่ากินอ่ะ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ว่าฝีมือเราทอดจะทำให้ไก่น้องเพชรเสียชื่อหรือเปล่า เรามาชุบแป้งที่น้องเพชรเอาแป้งมาให้ด้วย ตอนนี้กำลังรอน้ำมันเดือด <laughs> เงียบเลย ดูมันเบาๆมากเลยค่ะ อันนี้ลงไปสามชิ้นแล้วนะคะ น้องบอกว่าอะไรนะ ห้านาทีแล้วก็พลิก แล้วก็มาทอดใหม่อีกทีนึง อันนี้น้ำดูเจ้มจนมาก อยากเก็บเอาไว้ นี่ถ้ามาม่าไม่อยู่ก็ไม่ได้กินหรอก เนี่ย เอาแป้งโรยวาบเข้าไปเลย หอมอ่ะ ตอนนี้เราลงทั้งหมดสี่อันแล้วนะคะ น้องเพชรบอกว่าให้ทอดประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที มีบอกไว้ให้ในนี้ด้วยนะคะ โย เราต้องพลิกเราไหมเนี่ย นกตั้งไฟเบอร์ห้าถูกปะ โอ้ยน่ากินอ่ะ อันนี้คือสุกปะเนี่ย เดี๋ยวก็ดูกัน เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวให้สุกก่อน
ซึ่งตอนนี้ผ่านไปประมาณห้านาที
ต้องให้สุกก่อน
ก็อาจจะต้องรอนะ
ต้องแบบนี้แหละ
สุกก่อนแล้วค่อย double fry จะกรอบขึ้นนะคะ อันนี้คือทอดแล้ว ทอดแล้ว แล้วก็ขึ้นมาพัก น้องเพชรบอกว่าให้พัก สิบนาที แล้วก็เดี๋ยวเราลงเอาไปทอดใหม่อีกห้านาที เดี๋ยวหมูหรือจ่า เรามาดูกันค่ะ ว้าว ตอนนี้เราจะต้องทอดรอบสอง ซึ่งน้องเพชรบอกว่าอีกห้านาที โอ้ย กรอบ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 นะ ไหวไหม
นี่ของเราน่ะมันไม่ดีมันมันจิกไง
อะไรจิก
ไอ้ตัวแหลมๆอ่ะมันจะจิกไอ้ตัว
อ๋อ ต้องไปซื้อใหม่อีกเพื่อกินไก่ทอด
จริงๆไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นคือแบบคีบแบนๆต้องซื้อแบบแบนๆ
โอเค
ไอ้นี่แบบสำหรับจิก
แล้วเราก็อันนี้กินเหลือกิน
ลองดูสิ
อันนี้สองห้านาทีแล้วเดี๋ยวค่อยพลิก รอ ตอนนี้เราเสียดายแป้งนะคะ เราก็เลยอ้ามันอร่อย ก็เลยมาคลุกกับน้ำซะเลย เดี๋ยวก็รอดูว่ามันอร่อยเปล่า มาดูไก่ของเรา ตอนนี้กำลังรอพลิกอยู่ เอาให้ครบห้านาทีตามที่บอก น่าจะได้แล้วล่ะ ดูมีความคล้ายคลึง KFC อยู่ไม่มากก็น้อยทีเดียวอ่ะ เราก็จะรู้ว่าไก่ที่น้องเพชรทำมาอย่างดีนั้น จะมาตายที่มือพี่หรือเปล่า ฮึบ ดูกรอบ ดูกรุบ ดูกรุบกรอบ โยก ฮึบ อ่ะ ทีนี้เอาไอ้แป้งนั้นมาลง อยากกินขนาด แป้ง โชว์ ไม่เกิดอะไรขึ้น <laughs> เงียบ แป้งเงียบมาก อันนี้แป้งเสียดายเหลือ เราก็แบบหยอดลงไปแล้วมันก็เป็นก้อนๆอ่ะ เชิงจะอร่อย เอาแป้งคลุกกับน้ำไก่ <laughs> อยากกินมากอ่ะ มันหอมไง ก็คิดว่าน่าจะโอเคทีเดียวอ่ะนะคะ ได้ปะ ได้ไปได้ก็ไม่รู้ว่ากินแล้วล่ะ นี่ปึ๊บ ไม่เลยบางอัน ลองนะลอง และนี่คือแป้งทอดที่เราก็จะกิน เราก็ใส่รวมไปกับไก่ของเรา <laughs> อันนี้น้องเพชรไม่ได้บอกมาแต่จะกิน ถึงเวลาชิมแล้วมาม่าบอกว่าอะไรนะ
แป้งอร่อย
แป้งอร่อยโอ้โหกินแป้งทอดยังอร่อย โอ้ยอะไรจะขนาดนั้น ดิฉันชิมแป้งก่อน อันนี้มาม่าแกะฮะ ไก่ทอด
อ่ะลอง
นี่เราสุกก็ยังเนี่ย นี่คือเราทอดถูกปะเนี่ย
เหมือนแดงๆเราช้อน
มันยังแดงๆอยู่อะเฮ้ยเหมือน KFC เฮ้ย
เหมือนยังไม่ค่อยสุกดีอะ
เออเหมือนเราทอดไม่ถูก
แต่ก็โอเค
อืมเฮ้ยนึกว่าอร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อย
อืม
คือเครื่องมันรสชาติถึงในเราอาจจะเป็นเพราะน้ำมันเราน้อย
ได้ยินไหม มาบอกว่ารสชาติถึงแต่ว่าทอดไม่เป็นไง ไก่มันก็เลยไม่ค่อยสุก
นะน้ำมันเราน้อยมันต้องน้ำมันท่วมเลยอะ
อืม อือหือเพชรได้ว่ะพี่น้องว่า
อร่อยมาก
อร่อยมากแม่ยืนยัน
แป้งแป้งคลุกกับน้ำหมักไก่ก็ยังอร่อยเลย
แม่งคลุกน้ำหมักไก่อร่อย เอางี้เรากินชิ้นนี้ดีกว่า ชิ้นนี้นะ โอ้โห ร้อนนะเนี่ย
ช้อนส้อมเหรอ
ทำไงดีอ่ะ อือหือ
อืมช้อนส้อมอืมก็เหมือนยังไม่ค่อยสุกแต่ก็อร่อยมาก
อือหือ เฮ้ยขนาดไม่ค่อยสุกนะมันอร่อยเลยอ่ะ อือขอบคุณมากค่ะ เยี่ยมอ่ะ เย็นนี้ถือว่ารอด